ถูกจับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่ปรากฏว่ามีคนมาขอเคลียร์ เป็นอดีตนะครับข้าราชการป่าไม้ชั้นผู้ใหญ่ด้วยอีกแล้วคุณเดชามันเกิดบ่อยครับอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่ป่าชุมป่าขุนแม่กวงครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่ขุนกวงหมู่บ้านโป่งกลุ่มตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ้าว อีกแล้ว
พื้นที่ตรงนี้ปรากฏว่ามีการลักลอบตัดไม้ออกมานะครับประมาณสัก28ท่อนครับเป็นไม้สักนะครับแปรรูปเลยก็ได้ นะครับแล้วก็เยอะนะครับตามภาพกองที่เห็นอยู่นี้เป็นไม้ของกลางขณะที่เจ้าหน้าที่บุกไปจับนะครับพบว่าผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสัก50 ปีนะครับนี่นะเป็นคนนะครับจัดการทั้งหมดนี่นะระหว่างเจ้าหน้าที่จับกุมนะครับเจ้าหน้าที่เราได้รับแจ้งนะครับโดยผู้ชายอายุ50 ปีคนนี้ได้รับโทรศัพท์นะครับจากลูกพี่ว่าอย่างนั้นนะเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของป่าไม้ว่าอย่างนั้นอ้างขอเคลียร์เนี่ยนะขอเคลียร์ไม่ต้องดำเนินคดีนะครับกับคนอายุ50 ปีที่ว่านี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับนี่นะคือพอเป็นข่าวอย่างนี้ปั๊บต้องตามต่อเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับว่าอดีตหัวหน้านี้เป็นใครข้าราชการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเหนือกฎหมายไม่ได้นี่ทรัพยากรของชาติครับนี่เนี่ยอันนี้เป็นข่าวแบบทุกวันนะครับแต่ก็แก้ปัญหาไม่ได้เกือบทุกวันเช่นเดียวกัน
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่าย 3 โมง